สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องจะมาทำเมนู ไข่ทอดหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าออมเล็ต โอเคนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาเด็ดดอกสโน่กันเลยนะคะ ไข่เจียวดอกสโน่ ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ เราจะทอดแค่สามหน่วย โอเค ต่อไปเราก็จะตอกไข่กันเลยนะคะ อุ้ย ถ้าไข่เน่าก็อดเลยนะคะ อืม โอ้ มีวิ่งวิ่งกัน อือหือ โอเคนะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกินกับซอสมะเขือเทศ ไข่เจียวดอกสโน่นะคะ ใครเคยกินไหม น่ากินมากเลยนะคะ <laughs> น่ากินมากค่ะ เอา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  <laughs> ไม่ได้ทำประกันชีวิตไว้นะคะ ทอดไข่เจียวนี่ นี่นะคะ ไข่เจียวเรานะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ สักคำ รสจังหู้เลยค่ะ